Modern 9 TV ร่วมกับ Panorama Worldwide เสนอ
เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ
ทุกปัญหามักมีทางออก ทุกทางออกทำให้เกิดปัญญา เขาหาที่พึ่งพาด้วยวิถีเกษตรแบบใหม่ ที่เกษตรกรไทยต้องดู <coughs> อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ยังจำกันได้ไหมคะเนี่ย
จำได้สิครับ
ใครคะ
พี่แป้นเหรอฮะ โอ้ แต่รู้สึ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
กว่าสวยขึ้นกว่าเก่านะครับ
อันน่ามีชมอีก อาจารย์คะสบายดีไหมคะเนี่ย
สบายดีครับ
เราไม่ได้เจอกันมา2 ปี
ประมาณ2 ปีกว่า
อาจารย์ก็หล่อขึ้นเหมือนหล่อขึ้นกว่าเดิมเลยคะเนี่ย
โอ้โห ครับ
<laughs> นี่นะคะ อาจารย์เชาว์วัช หนูทองค่ะ เป็นอาจารย์ซึ่งเป็นตอนนี้เนี่ยเรียกว่าหันมาทำอาชีพเกษตรกรอย่างเต็มตัวแล้วเป็นเกษตรกรวิศวกรชาวนานะคะ
ครับ
ซึ่งสามารถที่จะประดิษฐ์คิดค้นเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีนวัตกรรมทางการเกษตรได้เป็นอย่างดีทีเดียว แล้ววันนี้แป้นตั้งใจมาหาอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยบอกว่าอาจารย์มีเคล็ดลับมีวิธีการที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรของไทย หลังจากที่เราประสบภาวะวิกฤตในเรื่องของอุทกภัยขึ้นมานะคะที่พี่น้องสูญเสียไร่นาสูญเสียที่นากันเยอะแยะเลย
ครับ ครับ โดยเฉพาะที่ลพบุรีเนี่ยน้ำท่วมใหญ่มากเลยนะฮะ
ใช่ไหมคะ
พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเสียหายจากที่น้ำท่วมนาเป็นหนี้เป็นสินหมดตัวกันเลยครับ
นั่น ค่ะ ถูกแล้ววันนี้อาจารย์ช่วยเขาได้แน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นั่นเทคนิควิธีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องคุยกันแบบลึกๆ ซึ้งๆ เอาแบบให้แจ่มแจ้งเลยให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถดำรงชีวิตภายหลังที่ประสบภาวะวิกฤตได้อย่างยั่งยืนช่วยเหลือตัวเองได้ดีไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะอาจารย์คะพูดถึงว่า ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเนาะโอ้โฮพี่น้องเกษตรกรเราแย่มากๆเลยอะ
ครับ ครับ
อะไรที่เจอเบาๆมาก็เจอหนักใครที่ไม่เคยเจอก็เจอจนแบบพังทลายเสียหายบางคนนี่ เรียกว่า แทบล้มละลายเลยก็มีร้องห่มร้องไห้เลยนะอาจารย์นะ
คือ มันก็เป็นเหมือนสัจธรรมชีวิตอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็น
อืม
ถ้าไม่เกิดวิกฤตตรงนี้เราก็จะไม่เห็นโอกาส
อา
ที่ว่าเป็นวิกฤตก็เพราะว่าอย่างปัญหาที่เราเจอปัญหาน้ำท่วมอย่างมากมายที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยสภาพที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยเราก็ได้เห็นอะไรหลาย
ค่ะ ค่ะ
ๆ อย่าง เช่นเห็นน้ำใจคนไทยกัน
อื ม
เมื่อก่อนมีแบ่งสีแบ่งอย่างงู้นอย่างนี้กันหลายสีนะฮะ
เออถูก ค่ะ
พอเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยก็ช่วยกันเต็มที่
ช่วยเกิดอืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอน้ำท่วมเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า สิ่งที่จำเป็นที่สุดในการดำรงชีวิตคืออะไร
ค่ะ
ก็คืออาหาร
อืม
นะขอให้มีข้าวกิน ไม่ว่าที่ลพบุรีที่โคราชที่หาดใหญ่เราจะเห็นว่าปัญหาว่า
ค่ะ
แค่อาหารแค่มีให้ทานแค่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นด้วยวิกฤตตรงนี้ทำให้เราเห็นสัจธรรมขึ้นมาว่า จริงสิ่งจำเป็นที่สุดก็คืออาหารที่เราจะทานเข้าไปเนี่ย
คือแม่น่ะกลัวอย่างหนึ่งด้วยนะอาจารย์นะกลัวว่าจะไม่มีข้าวกินน่ะกลัวชาวนาเขาจะทำนาไม่ให้เรากินไม่ได้อะ
ฮะ ใช่เพราะน้ำท่วมนี่ท่วมนานๆนี่เสียหายหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
คราวนี้เราก็หลังจากน้ำท่วมแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาทำนากันใหม่แล้วพอน้ำลดเนี่ยพื้นที่ที่เคยทำนาอยู่ก็จะเริ่มทำนาใหม่
ค่ะ
นี่เราก็จะต้องมาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรเนี่ยที่จะต้องลดต้นทุนลงให้ได้นะแล้วก็ไม่ต้องใช้สารเคมีและผลผลิตก็ได้มากกว่าเดิมด้วยเพราะที่นี่เราก็เลย
อืม อืม ค่ะ
นำเสนอวิธีการทำนารูปแบบใหม่ซึ่ง
อืม
ทดลองทำมาหลายปีแล้วฮะ 2-3 ปีแล้วว่าได้ผลดีแล้วก็ลดต้นทุนลง ประหยัดแรงงานนะฮะนะทำนาแบบสบายไม่เหนื่อยด้วย
อืม โอ๊ยมันดีอย่างงั้นเลยเหรออาจารย์
นะฮะ ฮะแต่ว่านอกจากทำนาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องคือไม่ใช่ทำนาอย่างเดียวคนเราไม่ได้กินข้าวอย่างเดียว
ค่ะ
การที่เราจะพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยหลังจากที่น้ำท่วมแล้วเนี่ย
อืม
เราต้องเน้นแนวทางของการพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นปัจจัยอื่นๆเช่นอาหารเช่นผัก
อืม ค่ะ
เช่นอาหารการกินทั้งหลายของเราเนี่ยเราก็จะต้อง เป็นองค์ประกอบที่ต้องทำด้วยไม่ใช่ว่า
อืม
มาทำนาโยนอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าคือคำตอบสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ก็จะต้องมีองค์ประกอบอื่นๆคือให้เป็นวิถีชีวิตของเราเลยว่าต้องเป็นวิถีชีวิตแห่งเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
พึ่งพาตัวเองอย่างยั่งยืน
อืม
ฉันเป็นคนคนเดียวนะหรือมีใครบ้างไหมเข้าใจ ที่คำบางคำซึ่งเอ่ยออกไป นั้นแสนจะ
อาจารย์ขานี่เหรอคะคือวิธีที่เราจะช่วยพี่น้องเกษตรกรเราได้
ใช่ครับ อันนี้จะเห็นว่าเป็นการทำนาในร่มแล้ว
ว้า ค่ะ
เดี๋ยวนี้เกษตรกรไม่กล้าจะออกแดดเท่าไหร่เพราะมันร้อนแดดนะฮะ ตรงนี้เป็นการทำนาในร่มนะโดยใช้ทำนาแบบโยนกล้า
ค่ะ โยนกล้า
คือจะประหยัดเมล็ดพันธุ์ลงไป ใช้แค่ประมาณ 5 กิโลต่อไร่
จากเดิมที่เราใช้กันเท่าไหร่คะ
ใช้ประมาณ 30 กิโล นี่เกษตรกรเหลือเงิน
โอ้โห
500 บาทต่อไร่แล้ว
ต่อไร่ละประหยัดลงไป
ครับจากการที่ลดค่าเมล็ดพันธุ์ลงไป
ค่ะ
แล้วก็เกษตรกรสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์เองได้ เพราะว่าปกติเนี่ยในนาทั่วไปจะมีข้าวดีดหรือข้าววัชพืชปน แต่ว่าวิธีนาโยนเนี่ยจะไม่เกิดข้าวดีด
อืม
แล้วก็ไม่มีวัชพืช
อืม
เพราะนั้นเก็บพันธุ์เองได้ เปลี่ยนชื่อจากข้าวเปลือก
ค่ะ
แล้วมาเป็นข้าวปลูก
มาเป็นข้าวปลูกแทน
เราก็ลดต้นทุนลงไปนะฮะ
ประหยัดไปได้500 บาทต่อไร่เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้ววิธีการมันเกษตรกรเขาจะมีนี่คือเครื่องมือที่อาจารย์ประดิษฐ์เอง
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ประกอบไปด้วย1คือถาดเพาะกล้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถาดหนึ่งก็จะมี 434 หลุม เป็นถาดพลาสติกแข็งแบบนี้
ค่ะ
เราก็วางบนแคร่นะฮะ
อืม
แล้วก็เราก็จะโรยดิน โรยข้าว แล้วก็โรยดิน
ค่ะ
ลงไปในหลุมเพาะตรงนี้
อ๋อ
ซึ่งปกติถ้าเราโรยด้วยมือเนี่ย เราจะโรยได้แค่ประมาณวันละ50 ถาด 100 ถาด
ค่ะ
แต่พอโรยด้วยเครื่องมือตัวนี้เนี่ย ก็จะใช้ได้วันละประมาณ 4-5 พันถาด
โอ้โฮได้ขึ้นเยอะเลย
ครับ สำหรับไปทำนา 40-50 ไร่นี้ได้เลย
อันเนี้ยเป็นสาเหตุหนึ่งเปล่าคะที่เกษตรกรเขาไม่ชอบวิธีการทำนาโยนเปล่าคะ
เมื่อก่อนนายนไม่ค่อยมีคนอยากทำเพราะว่ามานั่งหยอดดินหยอดข้าวลงสู่ถาดนี้เสียเวลามาก
อืม ช้าใช่ไหมคะเสียเวลา
แต่นี้จะเห็นว่าครั้งแรกเราก็โรยดินลงไปครึ่งหลุม
ค่ะ
แล้วก็โรยข้าวลงไปในหลุมชั้นที่ 2ประมาณ
อืม ค่ะ
4-5 เมล็ดต่อหลุม
แล้วก็นี่ก็มา
แล้วก็โรยดินปิดหน้าอีกชั้นหนึ่ง
ดินอีกทีหนึ่งอ๋อ
นะฮะตรงนี้จะเห็นว่ามันสามารถทำงานได้รวดเร็วมาก
อืม ค่ะ
แล้วตอนนี้เรากำลังทำในร่มอยู่ เราจะไม่ร้อนแดดเลย
ไม่ร้อนแดดเลยสบายและนี่ก็คือหลังจากนี้มันก็จะกี่วันคะมันถึงจะขึ้นเป็นต้นกล้า
ครับ ฮะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะย้ายถาดตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
เอาไปยกซ้อนๆกันไปเนี่ยนะครับ
อืม
เอาไปวางที่แปลงดินที่เราเตรียมไว้
ค่ะ
นะยกไป
อืมอย่างงี้เนาะ
ประมาณ 15 วันฮะ15 วัน
15 วัน
15 วันเนี่ยข้าวก็จะขึ้นมาประมาณสัก15 เซน
อุ๊ยวิธีการโยนนี่มันสงสัยมันง่ายมากเลยนะ
มันง่ายมากแล้วข้าวเนี่ยจะเจริญเติบโตเร็วไม่ช้ำไม่เหมือนรถดำนากับคนดำเนี่ยจะช้ำไปประมาณ
หลับตาโยนเลยมั้งมันง่ายยังไงตรงนั้นบอก พี่น้องเกษตรกรเราได้
7 วันถึง 10 วันกว่าจะฟื้น
อืม
เพราะทำให้อายุข้าวในนาเนี่ยสั้นลงปกติข้าวที่อายุ 120 วันทั่วไปเนี่ยจะเหลือในนาอยู่แค่ 105 วัน เมื่อ 105 วันในการดูแลก็ง่ายขึ้นสั้นขึ้นแล้วปัญหาน้ำท่วมบางทีก็จะเก็บเกี่ยวได้ก่อนกำหนด
อ๋ออันนี้เอง
เพราะอายุข้าว ใช่ฮะ
ค่ะ
ครับมันจะลดลงในนาจริงๆแล้วจะสั้นลงเริ่มปกติถ้านาหว่านน้ำตมเราต้องนับหนึ่งตั้งแต่การเอาเม็ดข้าวเนี่ยนะลงไปในนาก็ 120 วัน แต่ตอนนี้เราเพาะเป็นโรงเรียนอนุบาลไว้ข้างๆบ้าน
ค่ะโอ้โฮอาจารย์แรงดีมากเลยอะ
ข้างๆสวนเราประมาณ 15-20 วันพอได้ 15-20วันแล้ว
อาจารย์แรงดีจังเลยอะ
เราก็ถอนเฉพาะต้นข้าวนี้ไปโยนนะเพราะฉะนั้นอายุข้าวในนาจะเหลือประมาณ 105 วัน
อาจารย์คะ
ฮะ
ชาวนาบางคนน่ะเกษตรกรบางคนน่ะเขาบอกว่าทำวิธีเนี้ย
ฮะ
มันทำให้ ต้นข้าวมันล้ม
ตอนโยนใหม่ๆมา
มันไม่ได้ผลหรอกจริงป่ะคะอาจารย์
คือธรรมชาติของข้าวเนี่ยมันจะตั้งได้หมดเลยนะฮะ
อืม
คือเดี๋ยวเราก็มีภาพให้ดูว่าข้าวที่โยนไป 4-5 วันเนี่ยตั้งขึ้นหมดเลย
ค่ะ อ๋อ
โดยธรรมชาติของต้นไม้เนี่ยมันจะเหมือน ตั้งดิ่งขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของมัน
อื มเราสามารถโยนในเวลากลางคืนได้ไหมคะ
นะฮะ โยนกลางคืนอาจจะมองไม่เห็นแต่ถ้ามีแสงเดือนแสงดาวหน่อยก็ได้อยู่
<laughs> ก็ได้ใช่ไหม
ครับ
<chuckles> มันไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับว่ามากลางแดดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
โอ้นี่ก็เรียกว่าทำนาแบบสบายขึ้นเยอะเลยนะอาจารย์นะ
สบายมากนะฮะเนี่ยเราก็จับข้าวจากถาดเนี่ยนะ
ค่ะ
โยนไปปุ๊บนี้เลยนะฮะ
อืม อุ๊ยแต่บางกออย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อันกอนู้นน่ะมันกระจุกกัน
เป็นกระจุกแสดงว่า
ดีไหม
มันติดกันมั่งไม่ดีฮะเราก็อาจจะต้องตวัดมือนิดนึง
ไม่ดีใช่ไหมคะ อืม
นะโยนให้กระจายทั่วไป
คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้กลั่นกรองมาเนิ่นนาน ด้วยหัวใจ
เอางี้ดีกว่าอาจารย์ค่ะเดี๋ยวสรุปกันนิดนึงว่าถ้าสมมติว่า
ครับ
เกษตรกรเขาสนใจจะทำเรื่องนาโยนเนี่ยค่ะโยนกล้าเนี่ย
ฮะ ฮะ
ข้อดีของมันเนี่ยทั้งหมดเลยที่อาจารย์ทำวิจัยมาทั้งหมดเลยเนี่ยมันมีอะไรดีบ้างคะอาจารย์
ฮะ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการประหยัดเมล็ดพันธุ์
อืม ประหยัดเมล็ดพันธุ์แน่นอน
จากที่ใช้30กิโลเหลือ5กิโลต่อไร่
ค่ะ
อันที่สองคือป้องกันวัชพืชและก็ข้าวดีดด้วย
ค่ะ
ปกตินาหว่านน้ำตมต้องใช้ยาคุมหญ้ายาฆ่าหญ้าแล้วก็เกิดข้าวดีด
อืม อืม
นาโยนเราไม่มีเลยไม่มีข้าวดีดไม่มีวัชพืชขึ้น
ไม่มีเลย อืม
อันที่3คือประหยัดปุ๋ย ปุ๋ยปกติที่เราใส่เนี่ยต้องใส่ปุ๋ยเคมี
เออ ค่ะ
ของเราเนี่ยใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไร่ละสักกระสอบเดียว แล้วพอเลยเพราะว่ามันไม่กินปุ๋ยมันไม่เหมือนนาหวานน้ำตมที่ต้นมันถี่มันกินปุ๋ยมาก
อืม อืม อ๋อนี่ไม่ต้องการปุ๋ยเยอะ
อันที่4ก็คือเรื่องของโรคและแมลงศัตรูของข้าว
อืม ค่ะ
ปกตินาข้าวเนี่ยจะต้องมีเพลี้ยมีเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลมีหนอนกอ
เออเขาเจอกันเยอะๆเรื่อย
แต่ของเราเนี่ยโยนไปเนี่ยแดดมันส่องนะฮะถึงพื้นตอนที่เราโยนไปใหม่ๆนะข้าวยังเล็กๆอยู่เนี่ยลมก็พัดผ่านได้เพราะฉะนั้นปัญหาโรคแมลงสังเกตข้าวเราเนี่ยจะไม่มีโรคข้าวเลย
ๆค่ะ ค่ะ อืม
แล้วมันยังมีพวก
ต้นก็สวย
จะเห็นว่าใยแมลงมุมเกาะใบข้าวเป็นกลุ่มๆเห็นตรงนั้นนะฮะ
อืม
นั่นก็คือเราจะมีระบบนิเวศในนาข้าว
เออมันกลับมาใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ตัวห้ามตัวเบียนแมลงมุมแมลงปอนี่ตอนเย็นๆผมมาที่แปลงนานี้จะได้กบได้ยินเสียงกบได้ยินเสียงเขียดเนี่ยร้องระงมไปหมดเลยนะครับ
อืม อืม
ก็จะช่วยทำลายศัตรูธรรมชาติที่มันจะมารบกวนข้าวของเรา
ค่ะ
นั้นโดยรวมๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดของการทำนาโยนกล้าก็คือลดต้นทุนลงกว่าเดิมประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลย
ปกติแถวนี้เขาทำนากันเนี่ยลงทุนประมาณ 4,000 กว่าบาทต่อไร่แต่ตรงนี้ไม่ถึง
ค่ะต่อไร่
2,000 บาท
โอ้โฮ
เมื่อเราลดต้นทุนก็คือกำไรที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
และสำคัญอายุข้าวในนาเราก็สั้นลงด้วย
อือฮึ
นะการดูแลรักษาข้าวในนาก็น้อยลง
ค่ะ
นะ แล้วเขาได้มีการวิจัยของกรมการข้าวว่าไอ้การทำนาแบบโยนกล้าเนี่ยผลผลิตมันเพิ่มขึ้นประมาณ 10%
เรียกว่าเป็นวิธีการที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยในภาวะที่เราเจอวิกฤตหนักๆเจออุทกภัยมาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
เราหันมาพลิกฟื้นกันด้วยการทำนาด้วยวิธีโยนกล้านี่เป็นทางออกทางแก้ปัญหาได้ดีมากๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ที่ ในความเห็นผมนี่ถือว่าสุดยอดของการทำนาแล้วผมลองมาทุกวิธีเลยไม่ว่านาดำคือผมเป็นลูกชาวนาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นาหว่านน้ำตมนาดำเราลองมาหมดทั้งรถดำทั้งคนดำแต่สุดท้ายเราได้บทสรุปว่าการทำนาโยนกล้าเนี่ยคือวิธีที่ดีที่สุดในการทำนา
ค่ะ อืม
เกษตรกรเราเนี่ยต้องกล้าที่จะมาเปลี่ยนแปลงสู่วิถีชีวิตที่เป็นเกษตรอินทรีย์หรือเศรษฐกิจพอเพียงให้ได้ เพราะว่าแนวทางนี้แหละที่ทำให้เราสามารถอยู่รอดได้สามารถลดต้นทุน แล้วก็สามารถเพิ่มรายได้ได้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน
ถึงใครๆไม่เคยจะรู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไป แต่ฉันคนหนึ่งที่ยอมเปิดใจ หมดหัวใจ
อาจารย์ค่ะถ้าพูดถึงวิธีการทำนาโยนเนี่ย เรื่องปัญหาเรื่องดินเนี่ยเราสามารถฤดูกาลหนึ่งเราสามารถทำได้กี่ครั้งอะคะอาจารย์
คืออย่างที่ผมทำขึ้นกับพันธุ์ข้าวอย่างข้าวพันธุ์นี้ชื่อพันธุ์หอมนิล
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถปลูกได้4ครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปนับหนึ่งในนา
ค่ะ
เราเพาะข้าวไว้ 15-20 วัน
เออ
ทำให้ลดอายุข้าวในนาลงไป
ใช
หลังจากที่เราเกี่ยวเสร็จเนี่ยเราก็
่
วิทน้ำใส่แล้วก็ย่ำทำเทือก
ค่ะ
โดยไม่เผาฟาง
อืม
นั้นดินเราก็จะไม่เสียด้วย
อืมเราแล้วการบำรุงดินมันต้องบำรุงอะไรยังไงไหมคะ
ครับ โดยการบำรุงดินต้องทำโดยการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน
อืม
เช่นที่การที่เราไม่เผาฟางเนี่ยนะครับเราก็จะได้อินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นอันที่ 2
อ๋อ ฟางมันก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะ
ซึ่งเราเคยออกไปคราวที่แล้วก็คือการใช้แหนแดงในนาข้าว
อ๋อค่ะ
เราเกือบลืมไปเรื่องแหนแดงเนี่ยหลังจากโยนข้าวเสร็จเราก็เอาแหนแดงโยนตามไปด้วยเพราะนั้นมันก็จะได้
เออ ค่ะ อืม
ตัวตรึงไนโตรเจนจากอากาศจากแหนแดง
อืม
ซึ่งนี่เราก็แจกฟรีนะเรามีแหนแดง
อืม
เกษตรกรที่มาศึกษาดูงานเราก็จะแจกแหนแดงไป
เราสามารถเขาสามารถเอาไปเพาะได้
เอาไปเพาะขยายแล้วก็ไปใส่ในนาเลยนะครับเหมือนนาปูพรมเลยนะฮะ
อืม ค่ะ อาจารย์ขาแล้วทางรอดอีกทางหนึ่งที่เราจะประสบที่เราได้เจอปัญหาภาวะวิกฤตแบบนี้มาหนักๆเนี่ยทางรอดอีกทางหนึ่งที่อาจารย์มองว่าเราจะสามารถทำให้พวกเราเนี่ย พี่น้องของพวกเราเนี่ยอยู่กันได้อย่างมีความสุขอยู่กันได้แบบยั่งยืนคือเราต้องหันไปพึ่งพาแนวคิดแบบเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
อาจารย์มีอะไรจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรบ้างไหมคะ
คือเราคงไม่ได้กินข้าวอย่างเดียวนะเวลาเราทานอาหารมื้อหนึ่งเนี่ยเราก็คงไม่ได้ตักข้าวเปล่ากิน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ยังมีอาหารมีผักมีอะไรต่างๆอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางที่เราจะพึ่งพาตัวเองในภาวะวิกฤตตรงนี้เราต้อง
อืม
ลดรายจ่ายลง
อืม
โดยการพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมอยากจะ นำเสนอเรื่องง่ายๆ
อืม
ที่พี่น้องเกษตรกรลงทุน100 กว่าบาท
อืม
สามารถทำเองได้ไม่ว่าการทำถั่วงอกแบบคอนโด
ถั่วงอกแบบคอนโด
และไม่ต้องรดน้ำนะ
อืม
เรามีก๊อกน้ำแล้วมันจะรดน้ำอัตโนมัติตัวนี้ประดิษฐ์เองนะเรื่องนี้วิศวกรทำได้
ประดิษฐ์เองอีกแล้ว <laughs> เยี่ยมมากค่ะ ค่ะ
อันที่สองเรามีโรงเรือนเห็ดให้ดู
ค่ะ ค่ะ
เห็นแล้วจะบอกโอ้โหทำไมมันง่ายอย่างนี้แล้วราคาถูกขนาดนี้ไม่ต้องไปสร้างโรงเรือนเป็นพันเป็นหมื่นโรงเรือนเรานี่หลักแค่ประมาณ100
อืม ค่ะ
บาท
อืม
สามารถทำเห็ดเก็บกินได้ 3-4 เดือน
ค่ะ
เราก็ลดรายจ่ายลงไปอันที่3ในการประกอบอาหารเวลาทำกับข้าวเอาถั่วงอกเอาเห็ดมาทำกับข้าวต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อแก๊ส LPG อีก เรามีโอ่งแค่ใบเดียว
โอ้ อืม
โอ่งที่ใส่น้ำฝนเนี่ยนะครับ
ประดิษฐ์เองเหมือนกัน
ประดิษฐ์เองขึ้นมาประยุกต์ขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะทำกับข้าวหุงข้าวไม่ต้องใช้แก๊ส
อืมค่ะ อ๋อ
LPG ถังละ315กิโลเนี่ยไม่ต้องใช้เลย
ค่ะ
ซึ่งวิธีเพาะนี่ง่ายแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราเดี๋ยวเราจะดูว่าเราไม่ต้องรดน้ำมันเรามีวิธีรดน้ำอัตโนมัติ
อ
เริ่มืต้นขั้นตอนแรกก่อน
มประยุกต์เครื่องมือใช่ไหมคะ
ขั้นตอนแรกคือเราจะต้องมีเม็ดถั่วเขียว
อืม ค่ะ
ซึ่งเม็ดถั่วเขียวเนี่ยเราจะต้องแช่น้ำไว้ประมาณ8ชั่วโมง
อืม
นี่คือเราแช่ไว้แล้ว8ชั่วโมง
ค่ะ
เสร็จแล้วอุปกรณ์ที่เราต้องมีอีก2อย่างก็คือ มีตะแกรงตะแกรงนี้เป็นตะแกรงพลาสติก
อ๋อ
มีรูประมาณ1มิล
ค่ะ
แล้วก็มีกระสอบป่าน
อืม
ซึ่งตัดให้มีขนาดเท่ากับถัง เสร็จแล้วเราก็เอากระสอบวางข้างล่างแล้วตะแกรงวางข้างบน
นี่เขาเรียกถั่วงอกคอนโดเหรอคะ
ถั่วงอกคอนโดเป็นชั้นๆแล้วก็เอาถั่วที่เราแช่น้ำไว้8ชั่วโมงเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มาวางเกลี่ย
เกลี่ยเข้าไปอีก
ประมาณ2เมล็ดซ้อนกันโดยประมาณนะฮะ
ค่ะ
แบบนี้นะฮะ
อาจารย์คะเท่าที่แป้นรู้มาก็คือว่าถั่วงอกเนี่ยมันจะชอบน้ำมาก
ใช่มันต้องรดน้ำทุก2ชั่วโมง
ใช่ไหมคะ
เราทำแบบนี้ทั้งหมด5ชั้น
ค่ะ
แล้วชั้นบนสุดก็เอากระสอบปิดอีก2แผ่นเพื่อรักษาความชุ่มชื้นไว้ซึ่งการเพาะถั่วงอกเนี่ยใช้น้ำประมาณ100ลิตรต่อการเพาะถั่วงอก1ถังก็เป็นเงินประมาณ50สตางค์
อืม
จริงๆเราก็จะใส่น้ำให้มันหยดประมาณ
อืม
2-3 ชั่วโมงเนี่ยลดครั้งหนึ่ง
อืม
อันนี้เราก็จะเปิดให้ดูไวๆก่อนนะว่ามันจะลดยังไง
ค่ะ
โดยไม่ต้องใช้พลังงานจากปั๊มจากอะไรเลยนะครับใช่ครับเราไม่ต้องคอยเฝ้าเนี่ยมันก็จะลดอย่างนี้ครับ
คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้กลั่นกรองมาเนิ่นนาน
แล้ว โอ้โฮข้างในมีเห็ด
ข้างในจะมีเห็ด
ว้าว
ตัวนี้ลงทุนประมาณค่าวงเขาเรียกว่าวงส้วมก็ได้หรือว่าวง
วงส้วมวงส้วม
ท่อคอนกรีตก็ได้นะฮะ
<chuckles> วงส้วมอืม <chuckles>
ซึ่งมีความหนาประมาณ 3-4 เซนติเมตรนะฮะลูกประมาณ100
ค่ะ
บาท เราสามารถเอาก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยเป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมอะไรต่างๆเนี่ยมาวางเรียงไว้
อืม อืม
ได้ประมาณ60ก้อน
ค่ะ
แล้วก็เก็บผลผลิตตัวนี้ไปทานได้ประมาณ 3-4 เดือนกว่าจะหมดรุ่นเนี่ยนะฮะมันก็จะออกสลับหมุนเวียนไปเรื่อยๆประมาณ4 เดือนแต่ตัวนี้ลงทุนแค่100 เดียวนะฮะ
อืม อืม ท่านก็คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
แล้ววางไว้ข้างๆบ้านติดฝาผนัง แล้วก็รดน้ำวันละสัก 1-2 ครั้งตอนเช้ากับตอนเย็นครับ
1-2 ครั้ง อาจารย์ขาปกติที่บ้านเคยเห็นนะบ่อแก๊สชีวภาพที่เขาทำกันนะปกติเขาจะใช้ขี้หมูขี้วัว
ฮะ ฮะ
ขี้อะไรก็ตามเนี่ยแม้กระทั่งขี้คนยังทำได้เลยนะอาจารย์นะแต่ของอาจารย์ไม่ได้เลี้ยงสัตว์แถวนี้เลยอ่ะ
ใช่ ไม่ได้เลี้ยงสัตว์เราใช้เศษอาหารที่เราเหลือในครัวเราเนี่ยทานอาหารเสร็จแล้วก็เหลือเนี่ย
อ๋อ มันได้เหมือนกันเหรอคะ
นี่คือเศษผักเศษอาหารที่เราประกอบอาหารอยู่นะฮะ
อืม
เหลือจากการประกอบอาหารเราก็เอามาเก็บรวบรวมไว้
ที่เรากินเหลืออะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
คนบางคนต้องมองข้างใน มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น
อันนี้เราสามารถอยู่กันได้แบบพอเพียงพึ่งพาตนเองได้เลย
ครับ ก็ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ใช่
ครับ
อาจารย์ขาพูดถึงเรื่องของการทำการเกษตรเนี่ยเนาะบางคนเนี่ยก็นึกไปถึงเรื่องของแบบโอ้ยปู่ย่าตายายเราทำเราเด็กรุ่นใหม่ๆคนรุ่นใหม่ๆเราไม่อยากทำแล้วมันร้อนมันเหนื่อยไม่เห็นจะมีอะไรเลยจะทำไปทำไมอาจารย์มีความคิดตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ คือผมมองว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยอาหารเป็นเรื่องที่สำคัญไอ้คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตมือถือ
อืม ค่ะ
เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆเนี่ยต่อไปจะเป็นเรื่องล้าสมัยเพราะว่าประชากรโลกนี่จะมากขึ้น
แล้ว
ความต้องการอาหารก็ต้องการมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็พืชพื้นที่โลกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นทะเลทรายมากขึ้นเนื่องจากภาวะโลกร้อน แล้วก็มาเป็นที่อยู่อาศัยเป็นพืชพลังงานหมดเพราะฉะนั้นคนที่ปลูกอาหารผมอยากจะบอกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องหันใส่ใจมาทำเกษตรนะฮะเพราะว่ามันเป็นของที่กินได้
อืม อืม
คอมพิวเตอร์อาหารนี้ถือว่าใครๆก็ทำได้ทุกวันนี้นะ
ค่ะ
คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตมือถือทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำเกษตรเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
นั่นคือเทรนด์ใหม่คืออนาคตของมนุษยชาติและควรจะเป็นอาหารที่ปลอดสารเคมีด้วยเป็นเกษตรอินทรีย์แบบนี้เป็นที่ต้องการของตลาด
อืม ค่ะ อืม อืม
อย่างยิ่ง
อืม
ฮะ
แหมเรียกว่าคมจริงๆเลยนะคะก็อย่างที่อาจารย์เชาวัฒน์บอกค่ะว่าร้อยรู้ไม่สู้หนึ่งทำนะคะถ้าหากว่าเราทุกคนนะคะลองลงมือปฏิบัติกันจริงๆแล้วเราจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นทางเลือกทางรอดของ ภาวะยุคนี้จริงๆเลยล่ะค่ะนี่แหละค่ะคือปราชญ์เดินดินของเราในวันนี้นะคะอาจารย์เชาวัช หนูทองค่ะเกษตรกรวิศวกรแห่งอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีค่ะ
ครับ
อาจารย์ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรากินต่อกิน
ครับ
อย่างเดียวเลยนะอาจารย์นะ
ครับ ตัวตนของคนทำเกษตรอินทรีย์หรือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยตัวตนของคนเราเองเนี่ยก็ต้องพอเพียงด้วยต้องไม่มีอบายมุขต้องไม่มีเหล้าไม่มีบุหรี่อย่างนี้ถึงจะทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยสามารถไปรอดได้
เกี่ยวเธอนะแน่เกี่ยวโอ้โหอาจารย์ขาเขากำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่เลย
ครับ ข้าวกำลังพอดีที่จะเกี่ยวเลยครับ
โอ้โหข้าวพันธุ์กำลังเกี่ยวเลย
เขาเป็นใคร
ได้เลยอาจารย์ขาขออนุญาตลงไปช่วยเกี่ยวได้ไหม
ไม่เคยจะรู้
เดี๋ยวมาช่วยกันเกี่ยวเลยครับ
คะ
เขามองดู
นั่น
เดี๋ยวจอดรถไว้
ช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ย
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ออกมา
นะ
นั้นแสนจะธรรมดา
น่า อาจารย์ขา พูดถึงเรื่องของเอ๊ะเดี๋ยวนะ <laughs> เรายังไม่พูด
ฉันเป็น